ต๋องอินเตอร์กับลินชาแนลครับฟาร์มป่าคนละข้าง
เฮ้ยป่าสองตัวอยู่ในป่าเดียวกัน
หมาสองตัวอยู่ในป่าเดียวกัน
อ่าฮะฮะ
อ่า เอาละครับหมาสองตัวอยู่ในป่าเดียวกันกำลังเดินเกมนะครับ หมาตัวไหนจะตายก่อนเรามาดูกัน และเรียบร้อย first blood เป็นเลนกลาง
สองป่าจริงปะเนี่ย
และต่องเลือกตัวใช้ mana ด้วยอีเวนเอาแดงอะ
<laughs>
ไปเคลียร์ creep เคลียร์ creep เฮ้ยข้างบนไม่ดูกลางกันวะ ขนาดกูมีป่าสองตัวป่ากูยังช้านรกเลยสัตว์ มึงเล่นลิงเป็นหรือเปล่ามึงหยิบมากูถามจริง ลินลินลินอันตีนะมาลิน
ไหนอะ
ไหนอะไหนมึงตีเหี้ยตัวเบลเลอร์อะไรเหี้ย
ตายแล้วอ่ะไอ้เฮียกูไม่เห็นแล้วไง
อ่าเกมนี้เราจะยากขึ้นนะครับด้วยการมีลุงอูฐแล้วก็ต๋องอินเตอร์เพิ่มความยากแบบแอชหวาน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 แบบคูณแปดคูณเก้า scope สิบครับผม
สะกดสิบไอ้เฮีย
มึงไก่ตองแข่งกันฟาร์มมั้ยล่ะป่าคนละข้าง
ไอ้ยย่อมาดิ
ป่าคนละข้าง
ป่าคนละข้าง
ฮะ
ป่าคนละคนละที
ป่าคนละทีที่อะไรป่าคนละแบบคนหนึ่งฟาร์มแดงคนหนึ่งฟาร์มฟ้า
อ๋อคนละครึ่ง
เออ
เอาว่า เอาว่า
เอามา
เอา
ใครจะโหดกว่ากัน
เอากูเอง เอาแล้วเดี๋ยวมาวัดกันว่าใครเงินเยอะสุดโอเค
ใครเอาแดงใครเอาฟ้าห้ามข้ามห้ามแบบข้ามป่ากันเองนะ
โอเค
กลัวแดงเอ้ยกลัวฟ้ากลัวฟ้า
เอาผอแดงก็ได้
อ่ะไม่ไม่เป่ายิงฉุบก็ได้แบบตองอยากได้ฟ้าเหมือนกันมั้ยล่ะหรือจะเอาแดงอย่างเดียว
อ่า
เอาแดงแล้วก็ไปแ
จะเอาอะไร
เอาตัวที่เคลียร์เลนเองได้นะครับสามตัวที่เหลือคุณต้องเคลียร์เลนด้วยตัวของตัวคุณเองนะ
ล้วก็
เออ
เราจะไม่มี roam ในเกมนี้ roam ธรรมชาติเราจะไม่มี
เชี่ยโคตรเอาอ่ะ
เล่นดีๆให้ชนะ เอาที่เล่นเป็นเอาที่เล่นเป็นครับแล้วแต่เลย แผนสองหนึ่งสองป่าสองแบ่งฟาร์ม
เย
โค้รงการป่าคนละครึ่งและตอนนี้ เราไม่มี item roam เลยช่างแม่ง
ป่าตัวเดียวเฮ้ยป่าสองตัวอยู่ในป่าเดียวกันเฮ้ยยังไงวะ
อ่าฟินไป อ่าเสือหมาสองตัวอยู่ในป่าเดียวกัน
อ่าฮะ
อ่าโครงการหมาสองตัวอยู่ในป่าเดียวกัน ใครโดนเวทเองก็แล้วแต่มึงนะ เอาละครับหมาสองตัวอยู่ในป่าเดียวกันกำลังเดินเกมแล้วครับ หมาตัวไหนจะตายก่อนเรามาดูกัน และเรียบร้อย first blood เป็นเลนกลาง ยังไม่ตายนะ และต่องเลือกตัวใช้ mana ด้วยอีเวนเอาแดงอะ
แต่ที่เอาเรียวม้าไอ้เหี้ย เอาเรียวม้าฝั่งนู้นออกไป
เดี๋ยวมาไปแล้ว ไม่มันตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช้ mana กลางกลางเคลียร์ก่อนอย่าเพิ่งเดินมา แดงจะเกิดแล้วแดงจะเกิดแล้ว ข้างล่างกูคุมดีอยู่
skill ultimate พร้อมแล้ว
มันเอามังกรอยู่มันเอามังกรอยู่แอลขวาระวังนะ
Defeated.
An ally has been defeated.
นี่กูต้องใช้ฝีมือในการเล่นแบบเพิ่มขึ้นอีก เอลสูไม่ค่อยแม่นนะไอ้ต่องระวังโดนนะ มาหลอดออกรองเท้าจะได้เดินเร็วชบาแก้วอ่ะออกรองเท้ามาก่อนมันตัวมันเดินช้า
An ally has been defeated.
ไม่ต้องเดินเลยมากก็ได้ฟาร์มไปเรื่อยอ่ะป่าเรามัน late
ขอโทษด้วย
<coughs> ผมก็ late คือไม่ต้องทำอะไรมากอ่ะ หรือจะมาเดิน
กดดังทำไงครับ
หรือหรือมาหลอดจะมายืนอ่ะผมก็ได้แล้วให้ป่ามันอ่ะแท็กกลางกันทั้งคู่
เอองั้นก็ได้ กดเข้าห้องให้ทันครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
รอบนี้เสียวะ ถ้ามาหลอดแบบยืนไม่ไหวอ่ะมาเล่นกับผมมาได้
รับไปซะ
ไอ้ต่องป่าจริงปะเนี่ย
เหี้ย
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เฮ้ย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 ลิ้นลิ้น
ระวังพุ่มไม้ด้วย
กบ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 
ต้องออก คลิปตรงจะได้นิ่ง
ฝากดูแลป้อมด้วย
เอ้ยเอ้ยลิงลิงคุณอย่าข้ามป่านะครับคุณช่วยได้แต่คุณอย่าข้ามนะครับ ช่วยอ่ะช่วยได้แต่อย่าไปล้านนะ
ๆ <laughs> กลางเว้ย
เฮ้ยตั้งใจเล่นนะเว้ย
จงส่องสว่าง
ยี่ไหนกลางแตกนะเว้ยขอร้อง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไปเคลียร์คลิปเคลียร์คลิป
An ally has been defeated.
ไอ้เหี้ยเอ้ยเย็ด
Defeated. Your tower has been destroyed.
กลางกูไปไวจัดเลยสัตว์ เอ้ยข้างบนไม่ดูกลางกันวะ
skill ultimate
An ally has been defeated.
ยังไม่พร้อม
Enemy ultimate.
โอ้ยเฮียช้าขนาดกูไม่ป่าสองตัวป่ากูยังช้านรกเลยสัตว์
Shut down. Enemy ultimate. Enemy double kill.
มึงเล่นลิงเป็นหรือเปล่ามึงหยิบมากูถามจริง กดอันตีเสร็จแล้วกดตีแล้วเออเลยทีนี้ <coughs> ไปแล้วครับเริ่มเกมเริ่มแบบโลกแล้วครับโลกแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Your tower has been destroyed.
ลูกเกมมาแล้ว ตองเอ็ก ตองเอ็กมาแล้ว เอาว่ะมึงเป็นป่ะ เฮียวาร์ปอีก แล้ว
You have defeated an enemy.
สวยๆข้างบนยังไม่แตก
รวมตัว จงส่องสว่าง
เฮ้ยเฮ้ยลิ้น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 อย่าข้ามอย่าข้ามอย่าข้ามให้เกียรติด้วยครับให้เกียรติกันด้วยครับ
โอเคโอเคช่วยครับช่วยครับจะได้ไวๆ
ช่วยได้แต่ห้ามล้านครับ
โอเคอันนี้ของกูได้นะเลนเลนได้
เลนอะได้เลนมาอยู่แล้ว
โอเคโอเค เฮ้ยคิกซี่ดีกว่า ต๋องเปิดเลยต๋อง เดี๋ยวผมซ้อนให้ damage อ่ะ เฮียเรียวมาหน้าโดนว่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาหลอดอยู่ผม
skill ultimate ยังไม่พร้อม กำลังไป
สล็อตเอ้ยเคลียร์บนอีกทีดิ
ฉันเห็นแล้ว
หมดนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ฟังนะ
ไอสัตว์มูหลาดเขามาเวทฟ้ายัดแม่เกินไปแล้วไอสัตว์เอามานะเอามานะกูฟิกกูฟิกสไลด์
An ally has been defeated.
โอ้โหย
ดีกว่า
An enemy has been
ลิ้นลิ้นลิ้นอันตีได้ปะลิ้น
โจมตี
ไหนอะ
enemy has
ไหนอะไหนมึงตีเหี้ยตัวเบลเลอร์อะไรเหี้ย
ตายแล้วอ่ะไอ้เฮียกูไม่เห็นแล้วไง
destroyed.
ฝากดูแล
อันตีใส่ป้อม
ถอยถอย
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยไอ้นี่มาเอลสูมา
super creep ถูกส่งออกไป
ไหนไหนไหน
กลับไปกันบ้านก่อน
อันน่าจะตายสัตว์
สวยสวย
ไปเคลียร์กลางดิ ไอ้เฮียฟิกด้วยโอ้โคตรแสบไอ้
An ally has been defeated.
สัตว์
เล่นเยอะไอ้เหี้ยอยู่นานอยู่ไหนอย่าอยู่นาน
แม่งเล่นเยอะไอ้เฮียแม่งแข็ง
มึงอ่ะมึงอ่ะอยู่นานไอ้เหี้ย ว่าแล้วอยู่ตรงนั้นนานเกิน ไอ้ต่อมึงไม่มีอะไรทำมึงก็หาคลิปเลนหาคลิปอะไรเล่นไปขวามือ
ultimate ยังไม่พร้อม
เหมือนเดินเป็นแม่งเหมือนสัตว์เลี้ยงอ่ะไอ้เหี้ยเดินเหมือนเป็นแบบ หมากระเป๋าข้างเทลอะไรอย่างเงี้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
อย่าเปิดเลยลากเปิดเลย
หยุดหยุดหยุดกบอยู่ออกมาได้ปะ
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ ก็มีจุดจบเหมือนกัน Nice assist.
Double kill. Triple kill.
มาดิไอ้เหี้ย
Quad kill.
ฉันจะไปเลนกลาง
กูได้หมดนะครับ ต๋องเจริญยนต์
Your team has destroyed a tower.
ไอ้มันตายห้าแล้วนี่ ไปเลยเพื่อน Wizard Gaming เติมเกม ถูกกว่าทุกที่ที่คุณเติมเกม เติมโคตรง่าย ปลอดภัย ตอบไว ราคาถูกกว่าเติมเอง เติมเกมในราคาพิเศษ Wizard Gaming ปลอดภัย ตอบไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Wizard Gaming เติมเกม
ไปเพื่อน
กำลังไป
Your team has destroyed a tower.
ระวัง Dark Slayer ให้ที skill ultimate ยังไม่พร้อม
อ้าวกลับแล้ว
เอาไอสัตว์คือใหญ่เกิน
สวย
ล่างกูปล่อยนั้นได้ กูปล่อยไอ้นี่ได้
ฝากดู buff แดงศัตรูที
ไม่ต้องไปเคลียร์ล่างนะ
Okay.
ขอบคุณข้าวมันไก่ฝันดีตามไม่ไหวฝันดีครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้โห ถ้ามึงจะออกไอ้สามเหลี่ยมเนี่ย มึงออกล้างหรือออกตามาให้กูดีกว่า ไอ้เหี้ยมาหลอดไอ้
เป็นคนจีนนะครับ อยู่นาน อยู่นาน อ๋อ อยู่นาน อยู่นาน
รอรอลากมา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 
เดี๋ยวมาขึ้นมา
skill ultimate พร้อมแล้ว
อย่ากดปิกไม่ทัน
สวยงาม
An enemy has been defeated.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
สวยๆแบทแมนแม่งช่วยเปิดแมปดีมาก
ได้ดีเลยเฮียเล่นง่ายเลย
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เชี่ยเจ็บไอ้เหี้ย
ฝากดูแล
ไม่กูตกใจเหี้ย
ถอย
กันบ้านหน่อยกันบ้านหน่อย
An ally has been defeated.
ถอยถอยลิ้นถอยกบมากำลังจะรวบมึงแต่ก่อนผมชอบเล่นเทล
เล่นมุกคนจีนให้แอดวีฟังหน่อย มุกคนจีน มุกอะไรครับ อ๋ออยู่อยู่นาน อยู่นาน
เคลียร์ creep เลนกลาง ที
อยู่ไหนวะ
An enemy.
เคลียร์คลิปป้อมในของเราถูกโจมตี กำลังไป รวมตัว
ไอ้เฮียวางแถบเก่งจังนะไอ้สัตว์
กิล ultimate
มึงก็เดินเข้าไปเหยียบกันสิไอ้พวกหน้ายัดไอ้พวก assassin ไอ้ เออ
Onslaught.
กำลังไป
เห็นกบได้ไงเมื่อกี้ไม่ได้เห็นครับ เมื่อกี้ผม
ถอย
ผมคิดว่ามันน่าจะเดินมาผมเลย skill สองไปไม่เห็นเหมือนกัน
An ally has been defeated.
แล้วพอเห็นก็คือโชคดีไป ผมคิดว่ามันเป็นจังหวะที่มันอาจจะมารวบผม
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ด้วยสัญชาตญาณ อันนี้จริงๆเมื่อกี้ คิดว่ามันคงเข้ามุมนี้
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ไปเรียกไอ้เป็ดมาช่วยแบกหน่อยไปทุกคน เป็ด pjy อ่ะ บอกพี่วีแบกลิ้นกับต่องอยู่
เออมันตีม มันตีมกันอยู่เนี่ย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
รวมตัว
เหยียบแถบอันนั้นได้ปะเดี๋ยวกูช่วยยิง <coughs> ใครไปนั่นอ่ะ
Bloodbath. Shut down.
อย่างนั้นก็ได้เอ้ยมูหลาดซ้าย
ข้างข้างข้าง
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มาแล้วมาแล้ว
จงส่องสว่าง
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เฮ้ยมันเหลือสองเอง รับมูหลาดให้ได้ เอ้า ซื้อไม่ทัน โอ้ยประมาทว่ะโอ้ยไม่ <coughs> กำลังคิดอยู่จะซื้อแข่งดีไหม ออกอะไรให้มันยิงแรงๆวะ
An enemy has been defeated.
โจมตี Dark Slayer
เฮ้ยได้แล้วมันไปไล่นู่นเร็วเร็วเร็วที่เหลือมา
An ally has been defeated.
กำลังไปช่วย
ตัวป่าสองตัวเร็วพลังผลิตสอง
Infinite Slayer
สุดยอดกำลังรอเกิด
โดนโดน
Nice assist.
แต่กูว่านะถ้ากูเล่นดูดเลือดอะโหดกว่า
ไปบนนะ สองบนบนบน
ฝากดูแลป้อมด้วย
ตีดิสองตีดิ
กำลังรอเกิด
เข้าเข้าเด็กเข้าเด็กเข้าเด็กกูช่วย
โอ้ตองมันหนีไอ้เหี้ย
ไอ้ต่องมึงหนีเฮียอะไรวะเอาดิ โอ้ มึงจะเล่นเกมเดินเล่นหรือไง
Ally has been defeated. You have defeated
โอ้ยเอ้ยพลาดเลยกู
an ally has been defeated.
ฟิก ช้าผมฟิกช้าเอง ผม คิดอยู่ว่าผมจะฟิกดีไหมเสียดายฟิกเมื่อกี้
You have been defeated.
ควรฟิกเลย <coughs> ปามีดปึ๊บ สแต็กสอง
หวยเอ้ย
An enemy has been defeated.
สวย
Double
ไอ้
โอ้
kill.
กูดิเหี้ย
<coughs>
ไอ้กู
An enemy has been defeated.
โอ้ทุกคนได้เห็นแล้วนะว่าลิ้นกับตองนี่เป็นไงอ่ะตอนเนี้ย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ต้องสลับกันแบบคนหนึ่งแดงคนหนึ่งฟ้านะ <coughs> นี่คือยังแบบ นี่คือแบบ ชัดอยู่นะ ไอ้ต่องหยิบตัวเล่น ไม่เป็นอ่ะอะไรก็ไม่รู้
Your team has destroyed a tower.
โจมตี เรียวมะ
An ally has been defeated.
ตายเกิดเคี้ยวไม่ออกละแอด
skill ultimate ยังไม่พร้อม
<coughs>
รับไปซะ
ห่วยเอ้ย
skill ระวังพุ่มไม้ด้วย
กูแม่งโคตรแพ้แพ้คิกซี่เลยสัตว์แหลมเมง เคลียร์เคลียร์คลิปก่อน <coughs> กูจะไม่ยอมแพ้ กูว่าเล่นยืนในไกลเอาเดี๋ยวทีนี้ไม่บุกแล้ว บุกพอประมาณ <coughs> มันเริ่มเอาแล้ว
Dark Slayer ยังไม่เกิด
สวัสดีครับคุณเต้ย
ถอย
อันนี้ต้องปล่อย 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 อันนี้ต้องปล่อยปามีดช่วยกลับมาปามีดเคลียร์คลิปไอลิ้นมึงตัวกันบ้านอ่ะมึงต้องไม่ตายนะ <coughs>
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
กูจะเกิดแล้วเก้าวิ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
โอ้ไอ้เหี้ย โอ้ เหี้ย
ไม่ทัน
โอ้ โอ้ไอ้เหี้ย โอ้ มึงต้องกลับบ้านมาปากันบ้าน
แตกแล้วแตกเลย เหี้ย
เว้ยเอ้ย มาหลอดพลาดอันเนี้ยมาหลอดพลาดโดดอันนั้นต้องปล่อยจำไว้ถ้าป้อมเหลือแค่นั้นเราต้องปล่อย
Okay.
เจ็ดจุดสามอะไรของมึงอะ damage เจ็ดจุดสามโอ้ย เหี้ยอย่างรั่วเลย เอาอะไรดีป่าแดงผมป่าแดงอะไรดีลิงดีกว่า ลิ้นหนึ่งตองศูนย์ อ่ะได้ไอเกมไอตองฟ้าไอลิ้นแดงมา
โอเคโอเคจะไม่ได้ไม่ได้แบบอันนี้นะโอเคมึงชวนชวน
มามา